าพเดิมค่ะ กลับมาจุดเดิมแล้วค่ะ หนีจากห่อนมาเพิงเย็นอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีนะจ๊ะเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยอีหลาน้อยอุ๋งอิง แฟนคลับของเสียนนท์นะจ๊ะเด้อเสี่ยบอสโจ พอกันใช้นำ มื้อนี้กะสิพาย่างก่อนจ้า มาเข้าสภาวะอากาศหนาวเย็นเหมือนเดิมจ้า หลังหิมะตกก็จะมีฝนตกตามหลังนิดหน่อยนะคะ เท่าอันนี้ก็เห็นเฮาย่างก็อยากฟังเด้ว่าเฮาเว้าหยัง ซอลอแซแลเด้นี่ก็เด้ ธรรมดาบ่นี่น้ำจ้าคุณหมาจ้า นู่นรถบดหิมะพี่น้องเห็นบ่ นะบดลงไป บดเพื่อที่จะให้คนเดินได้สะดวกสบายนะคะเนาะ เอาล่ะ หนาวบ่หนาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งยาย ยายเราใส่ อูปุอีปิแล้วเลย น่ารักไปอีกแบบนะจ๊ะ เออ ชีวิตของคน ต่างแดนนะคะ อ้อ เยือกเย็นและหนาวเย็นจ้า ไปเดินกันต่อ ย่างกันระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อบางเนี่ย หิมะกำลังละลายนะคะ ลื่น เวลาเดินต้องระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวหกจะล้ม สิพาย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ต วันนี้หยุดพักผ่อนอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน วันศุกร์ก็จะเข้าสภาวะการทำงานปกตินะคะ กลับมาหาเงินหาคำคือเก่าพี่น้องเอ้ย กลับไปพักผ่อนไปใส่เงินเก่าว่าใส่เงินเก่าแล้วก็จะต้องมาหาเงินใหม่อีกจ้า วงเวียนชีวิตของโลกมนุษย์ หาไปใส่ไป มีเก็บก็เก็บ บ่มีเก็บก็ใส่ไปพี่น้องเอ้ย หลากหลายชีวิต คนที่ชีวิตดีก็ดีจนน่าอิจฉา คนอาชีพอ่าชีวิตที่แบบ ไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็มีพอใช้ก็ นิดหน่อย แต่ถ้าเป็น เอ่อชีวิตคนที่ เขากำลังเลวร้ายหรือหากินไม่เช้า หาเช้ากินค่ำว่างั้น ใช้ชีวิตยากเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันไปสู้ๆกันไปพี่น้องเอ้ยอยู่บนโลกนี้เราต้องสู้สู้สู้นะคะ ฮัลโหล หิมะหิแมะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ใช้ชีวิตให้มันม่วนไปมื้อๆนึง ถ้าชีวิตเรามีความสุขสนุกไปทุกๆวัน ปัญหารอบข้างมันก็จะคลี่คลายออกไปเองนะคะสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ชีวิตให้บวกไว้ แล้วพลังงานบวกๆมันจะเข้ามาหาพวกเราเองจ้า คลิปนี้กะ สั้นๆเนาะพี่น้องกลับมายูเครน บ้านเมืองที่ ถือเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าอาศัยอยู่นะคะ นี่ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ของที่นี่ นี่พนักงานที่นี่เขาจะทำแบบนี้ค่ะ